วพริ้วนี่ต้องยกให้เขาจริงๆ
เดี๋ยวมาดูสเต็ป
ดูสเต็ปของน้องนุนิวกันสักหน่อยนะ
ครับ
รอบนี้ผมจะให้น้องนุนิวนะครับ ได้เล่นอ่ะลองก่อนลองก่อนเลย ให้ลองใส่ฮูลาฮุปแล้วลองเล่นดูก่อนเอาให้คล่องตัว
ครับ นี่เดี๋ยวถือไมค์เล่นด้วยได้เลยครับ
โอ้ถือไม้เล่นด้วยเลย
เป็นความเป็น professional เลย
โอ้โหเอาสิเอาสิบอกเลยว่าเด็กบ้านดูมันดิไม่มีใครธรรมดาสักคนนะฮะนี่ดูฝีมือน้องเขาได้
เดี๋ยวก็รู้ครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ
เดี๋ยวก็รู้ ไม่ได้เล่นนานแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
จะถือไม้แน่ใจนะ
ได้ถือได้ครับ
ได้นะโอเคอ่ะงั้นลองซ้อมเล่นฮูลาฮุปก่อนเอ้า3 2 1มา
นี่ให้ร้องเพลงไปด้วยยังได้เลยครับ
โอ้โห แสดงว่านี่ยังใช้ skill ยังไม่ถึง 50% เดี๋ยวอุ้ยหมุนได้ด้วยหมุนตัวได้ด้วย
หมุนได้ด้วย
นี่ถ้าคุณคิดว่าแน่แล้วกิจกรรมของเรายังไม่เท่านี้ครับน้องนุนิวต้องเล่นฮูลาฮูปหลังจากนั้นครับเราจะมีกระมังนะฮะมาวางไว้ตรงจุดนี้
<laughs> ครับ
และให้น้องนุนิวนะครับหยิบลูกบอลจากทีมงานของเรา ไม่ได้เดินไปวางนะฮะให้โย
โยน
นนะฮะเอาให้ลงกระมังตรงนี้
ครับ
ภายใน30วินาทีเอาให้ได้ครบ5ลูก
โอเคครับ
ถ้าครบ5ลูกถือว่าหนูชนะและมีของรางวัลให้ แต่ถ้าหนูทำไม่ได้ เรามีบทลงโทษให้
ผมว่ามันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นนะหมายถึงว่าน่าชนะก็น่าจะโดนอยู่ดีนะ <laughs> รู้สึก
โอ้ยแต่มันเป็นรางวัลที่ดีครับต้องบอกว่าทาง
เอาเป็นรางวัลที่ดีใช่ไหมครับ
Unilever เขาจะมอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้
โอเคผมจะ
หนูไหวนะหนูไหวไหม
ไหวครับ
ไหวนะอ่ะถ้าอย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวหนูยืนประจำที่ได้เลย แฟนๆทุกคนหนึ่งมา
ลูกที่หนึ่ง
ลูกที่หนึ่งครับ
ลงไหมเฮ้ย
ลงอ่ะลง
อ่า ลูกที่สองโอ้ย
เอ้ยไม่ลงไม่ลง
ไม่ลง
หยิบไม้หยิบไม้
ครับ
ผ่านไปแล้ว
อ่า
15 วินาที2ลูกแล้วครับเอ้ยไม่ลง
อุ้ยไม่ลง
ไม่ลง2ลูกแล้ว 3ลูกยังไม่ลง
<laughs> อุ้ย มันต้องแยกสมาธิอยู่นะครับ
10 9 8
ห้าเดี๋ยวอันนี้ใช้มือซ้ายโยนให้เลย
7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
อุ้ยหายแล้วหายแล้ว อ่า
เรามาดูกัน
อุ้ยสนุกอะครับ
ระหว่างนี้นะฮะเรามานับคะแนนกันน้องนุนิวทำไปได้5คะแน
เย
น้
ผมเล่นไปเรื่อยๆเลย
เท่ากับว่าอะไรนะหนูจะเล่นไปเรื่อยๆเลยเหรอยาวๆเลยนะเดี๋ยวเสร็จงานปุ๊บหนูผอมได้เลย
<laughs> หยุดก็ได้ครับ
หนูเซ็กซี่เลยคราวนี้
เหนื่อยเลยอะครับ
เหนื่อยเลย อะไรนะ โอ้ยเอวเหลือ21แล้วเขาบอก
อุ้ยแต่ถ้าเล่นบ่อยๆมันน่าจะลดตรงนี้ใช่ไหมครับ
จริง ปวดเอวไหมปวดเอวไหมอันนี้มันหนักไหมอันนี้
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับอ๋อแต่ก็มีน้ำหนักอยู่ครับอุ้ยแต่ดีถ้าเล่นไปเรื่อยเอวน่าจะเล็กลงอีก อยากให้เอวเล็ก
งั้นน้องนิวเล่นไปเลยครับจนจบงานเล่นได้เลย หยอกหยอกหยอกโอเคอ่ะเรามีรางวัลให้ครับรางวัลของเรานะฮะเป็นรางวัลที่หนูมอบให้กับแฟนๆนะฮะรางวัลนี้ครับคือการทำหน้าอีโมจิ
<laughs> เหนื่อย อันนี้เป็นรางวัลใช่ไหมครับ
เป็นรางวัลฮะอันนี้เป็นรางวัลที่หนูมอบให้กับแฟนๆทุกคนเพราะวันนี้เขาจะเก็บภาพน่ารักๆเอาไว้ทำหน้าตามอีโมจิที่ผมถือนะครับมี 5 หน้าด้วยกัน
อ๋อ ครับ
พร้อมนะ 3 2 1 มาครับนี่ท่าแรกฮะ
พร้อมครับ
<laughs> เอ้ย น่ารักไหมน่ารักไหม ถ้าพอใจแล้วบอกนะ ไม่พอใจมีอีกหลายรูปใจเย็น
มันมีตั้งห้าหน้านะครับ
มีตั้งเยอะนะรูปแรกนะรูปแรกนะโอเคนะทุกคนแคปภาพทันนะ มาฮะรูปที่2ครับ เดี๋ยวมีให้ฝั่งนี้ด้วยนิดนึงเดี๋ยวมีฝั่งนี้แล้วก็มีฝั่งนี้ด้วยนะโอเค
เดี๋ยวฝั่ง ฝั่งนี้ด้วยนะครับ
รูปที่2ครับนี่ โอ้โหสุดยอดจริงๆเป็นท่าที่ ผมในซีรีส์นิ่งเฮียใช้บ่อยมากท่านี้นะฮะ นี่
ต้องอ้าปากด้วยอะครับ
ต้องอาปากไปนิดนึงด้วยอันน่า อ้าวไหนฝั่งนี้ถ่ายไม่ได้อ้าวถ่ายไว้เลยแล้วฝั่งนู้นด้วยโอเค มาภาพที่3ครับเป็นหน้านี้ครับ ปาบ
อุ้ย
อุ้ย เป็นท่าที่หนูทำบ่อย <laughs> เอาสิเอาถ่ายเอาไว้นะฮะถ่ายเอาไว้นะถ่ายเอาไว้นะ นี่ฝั่งซ้ายนิดนึง น่ารักไหมน่ารักไหม เหลืออีก2ภาพสุดท้ายครับนี่ฮะภาพนี้ครับ
อุ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะไม่เคย
อุ้ย
อุ้ย
ใครทำบ่อยใช่ไหมน้องทำบ่อยเนาะโอ้นี่มาน่ารักโอ้โห โอ้โหคุณถ่ายภาพเอาไว้นะแล้วอย่าลืมลงแฮชแท็กให้เราด้วยนะ Unilever X NuNew นะอย่าลืมนะแฮชแท็กนะนี่ฮะอ้าวมาภาพสุดท้ายครับ มาภาพสุดท้ายครับและเป็นภาพนี้ครับ เอาล่ะบริหารเหนียงกันหน่อยฮะภาพนี้
ต้องเค้นเหนียงออกมาด้วยไหมเนี่ย
ต้องเค้นเอาให้เป๊ะฮะ3ชั้นเลยนะฮะเนี่ยจากในภาพ
โอ๊ย เขินนะ
ได้ไหมได้ไหม
ไม่เค้นแล้วกันก็
ไม่เค้นไม่เค้นเอาเป็นภาพเรา นี่เอาถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ น่ารักไหมครับน่ารักไหม โอ้โหนี่ห้าหน้าทำออกมาน่ารักทุกภาพเลยอ่ะโอเคครับขอเสียงปรบมือกับน้องนิวด้วย มา ช่วงต่อไปครับรอบนี้อย่างที่เราบอกไว้ตอนต้นเนาะว่าวันนี้เราจะมี10ท่านผู้โชคดีครับได้ขึ้นมาร่วมกิจกรรมบนเวทีนี้กับน้องนุนิวดังนั้นเรามาลุ้นกันว่า10ท่านนั้นจะเป็นใครบ้างนะครับระหว่างนี้น้องนุนิวจะเล่นฮูลาฮูปไปด้วยไหมฮะ
ได้เหรอครับ อย่าเลยครับเดี๋ยวจะร้อน
เอาแค่จับฉลากพอนะโอเคครับมา10รายชื่อจะเป็นใครบ้างนะครับเรามาลุ้นกัน